แบล็กพิงก์ฟาดแรงสุดพลัง How You Like That ทุบทุกสถิติ สร้างสถิติปังๆ กันอย่างต่อเนื่องกับเพลงใหม่ How You Like That ที่เพิ่งจะปล่อยออกมาให้ฟัง เป็นซิงเกิลคัมแบ็กในรอบปีกว่าๆ หลังจาก Kill This Love ที่เหล่าบรรดาบลิงตั้งตารอ และเป็นสเต็ปแรกใน 3 สเต็ปสู่การปล่อยสตูดิโออัลบั้มเต็มชุดแรกของพวกเธอ ที่ประกาศข่าวออกมาก่อนหน้านี้ ที่จะมาเขย่าวงการในเดือนกรกฎาคม หรือไม่ก็สิงหาคม และสเต็ปสุดท้ายกับไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอย การวางจำหน่ายอัลบั้มเต็มชุดแรกของเกิร์ลแก๊งที่ฮอตที่สุดในเดือนกันยายน ซึ่งแค่สเต็ปแรกที่ปล่อยออกมาก็ทำเอาฮือฮา มาดูกันว่าสาวๆทำสถิติแจ่มๆอะไรเอาไว้บ้างกับซิงเกิล How You Like That มาดูกันที่ตัว MV ที่ฮอตแรงสุดๆ ทำ 5 สถิติโลก Guinness World Record ได้แก่ วิดีโอบน YouTube ที่มีคนเข้าดูมากที่สุดภายในเวลา 24 ชั่วโมง มิวสิกวิดีโอบน YouTube ที่มีคนเข้าดูมากที่สุดภายใน 24 ชั่วโมง มิวสิกวิดีโอของศิลปินกลุ่ม K-POP บน YouTube ที่มีคนดูมากที่สุดภายในเวลา 24 ชั่วโมง วิดีโอบน YouTube ที่มีผู้ชมเข้าสูงสุดในรอบเปิดตัว และมิวสิกวิดีโอบน YouTube ที่มีผู้เข้าชมสูงสุดในรอบเปิดตัว ซึ่งในรอบเปิดตัวมีผู้ชมรอชมแบบเรียลไทม์บน YouTube สูงถึง 1.65 ล้านคน ส่วนที่ไม่ได้ถูกบันทึกใน Guinness แต่เป็นสถิติใหม่ที่ล้มแชมป์เก่าอย่างราบคาบ ก็ยังมีอีกมากไม่ว่าจะเป็นสถิติ MV ที่มีผู้ชมมากกว่า 10 ล้านวิวภายใน 3 ชั่วโมง 40 นาที MV ที่มียอดเข้าชมทะลุ 100 ล้านวิวเร็วที่สุดภายใน 1 วัน 8 ชั่วโมง 22 นาที เป็นเพลงที่ขึ้นสู่อันดับ 1 บนชาร์ต iTunes ในกว่า 60 ประเทศทั่วโลก เป็นเพลงที่เดบิวต์ด้วยอันดับ 5 ในชาร์ต Daily Global Top 50 ของ Spotify ซึ่งเป็นสถิติใหม่สวยงามของเกิร์ลกรุ๊ปทั้งหมดจากทั่วโลก สื่อใหญ่ๆทั้งฝั่งอเมริกาทั้งยุโรป ต่างพร้อมใจกันรายงานข่าว งานคัมแบ็กเพลงครั้งนี้ โดยพวกเธอได้แสดงสดครั้งแรกสำหรับเพลง How You Like That ผ่านทาง The Tonight Show Starring Jimmy Fallon รายการ Variety Talk Show สุดดังของฝั่งอเมริกา เรียกว่าฟาดแรงทุกชาร์ตทุบทุกสถิติ และนอกจากเรื่องของตัวเพลงแล้ว ลุคของสาวๆในครั้งนี้ก็จัดเต็มมาแบบ fierce แซ่บเข็ดฟันสุดๆ ทั้งเสื้อผ้าการแต่งหน้า ทรงและสีผม เป็นการกลับมาได้อย่างเปรี้ยงปัง สมศักดิ์ศรีเกิร์ลกรุ๊ปเบื้องต้น ตอนนี้เหล่าบลิงก็มานับถอยหลัง รอกับสเต็ปที่ 2 และการปล่อยอัลบั้มเต็มชุดแรก ที่มีข่าวว่าสาวๆเตรียมเพลงใหม่ไว้แล้วมากกว่า 10 เพลง เรียกว่าฮอตและปังสุดๆไปเลยจ้า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ